หนูหนู เอาเชี่ยปลากระพง เอาละสิ เอาละสิ หมดหลอดไหมเนี่ยกู หมดเท่ หมดหลอดไหมเนี่ย อ่ะสวัสดีครับ ผมจุ๊จุ๊ ออนทัวร์นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมมีทริป การยิงปลากระบอกนะครับ มาให้ดูกัน นะครับ ก็พอดี ไปรื้อฟื้น ของเล่นเก่าๆมา ก็แต่ก่อนเคยยิงปลาครับ มีปืนยิงปลา แล้วก็หยุดยิงไปประมาณ ห้าหก ปีนะครับ วันนี้เราก็มารื้อฟื้น ช็อตเด็ดๆในการยิงปลานะครับ ไปไปติดตามกันเลยนะครับ ก่อนจะดูก็อย่าลืมกดติดตามกันก่อนเลยนะครับ ด้านล่างเนี้ยอย่าลืมนะ กดติดตามกันก่อนเลย ไปไปดูกัน นะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับ โอ้โห ตัว มันเริ่มครับ มันเริ่ม มันเริ่ม นี่นะครับ อื้อหือ ตัวมันเริ่มเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ อื้อหือมันเริ่มเลย เป็นไง โห ไข่เต็มท้องเลยนะครับ เสร็จเราหนึ่งตัวแล้ว นะครับ นะครับ โอ้โห โอ้โห อื้อหือแรงดีจริงๆครับ นะครับ เป็นไงครับ นะครับ นี่ นะครับ อื้อหือ ดูแต่ละตัวนะครับ โอ้ สุดๆ แต่ละตัวนะครับ ดู ดูนะครับ เทียบกับรองเท้าโอ๊คผมเบอร์สี่สิบสองนะครับ โอ้โห ตัวเป็นศอก ดูนะครับ ดู ปลากระบอกนะครับเนี่ย โอ้โห ดูนะครับ เป็นศอกจริงๆ อื้อหือ ดู โอ้โห เขาใหญ่จริงๆนะครับ ดูนะครับ โอ้โห ปลากระบอกกัน นี่ โอ้โห โอ้โห ดูนะครับ ปลากระบอกใหญ่มากครับ อื้อหือ โอ้โห นะครับ นี่ครับ โอ้ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดู โอ้ ปลากระบอกแล้วนะครับ หนูหนู เอาที่ปลากระพง เอาสิ เอาสิ หมดหลอดไหมกู หมดแค่ หมดหลอดไหมเนี่ย ยัดแค่โดนกระพง หมดหลอดไหมเนี่ยกู ผิดคิว โอ้โหขาดเจ็ดเค เฮ้ย เจ็ดเค เมื่อกี้ผิดคิวนะครับยิงเห็นหลังปลา ไม่รู้ปลาอะไรลองเสี่ยงยิงไว้ปรากฏว่าเป็นปลากระพงใหญ่ โอ้สายขาดนะครับ เสียดาย โอ้ สุดยอด ปลากระบอกตัวนี้ใหญ่มากนะครับ ดู นะครับตัวนี้โอ้โห ใหญ่มากๆนะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งตัว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว นะครับสำหรับทริปนี้ก็ สองสี่หกหน่วยนะครับ ปลากระบอกนะครับด้วยฝีมือปืนกระบอกนี้นะครับ <coughs> เป็นปืนผมเอง อ๋อ หลังจากที่ห่างหายในการยิงมาประมาณ ห้าหก ปีนะครับ ตอนนี้ก็เอามาปัดฝุ่นใหม่นะครับ <coughs> ปลากระบอก นะครับโอ้ไซส์สวยๆดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการใช้ปืนยิงปลากระบอกนะครับก็ มานำเสนอช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ก็ ใครหนูๆน้องๆที่ดูอยู่นะครับก็ อย่าลอกเลียนแบบนะครับ การใช้ปืนที่เราไม่ชำนาญเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ เป็นยังไงผู้ปกครอง ก็ส่งให้คำแนะนำแก่บุตรหลานท่านด้วยนะครับ สำหรับทีมนี้ก็ เป็นที่น่าพอใจครับ <laughs> ปลากระบอกหกตัว นะครับ ยิงมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็เอาแค่พอกินพอแล้วครับ หกตัวนะครับ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับครัวในวัง นะครับขอบคุณพิชาแล้วก็ขอบคุณน้องออฟด้วยนะครับที่อุตส่าห์ให้ JuJu On Tour เข้ามายิงปลาในบ่อนะครับ <coughs> ซึ่งเป็น บ่อที่เขาไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยนะครับ ปลามันเข้ามาอยู่เองเปิดน้ำเข้าน้ำออกน้ำเข้าน้ำออกแล้วก็ปลามันเข้ามาอยู่เองนะครับ ก็ทริปนี้ ลาบปากอีกแล้วครับ <laughs> โอเค ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ JuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ